สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากกลุ่มโครงงานไม่แซงคิว มีน้ำใจอดทนรอนะคะ
โดยกลุ่มนี้มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6 กลุ่มที่ 2 ค่ะ โดยเป็นโครงงานบูรณาการตามหลักสวนกุหลาบศึกษา
ด้านอัตลักษณ์ การมีวินัย
โดยโครงงานนี้นะคะจะมุ่งเน้นในการไม่แซงคิว มีระเบียบวินัย ในการเติมบัตร ที่โรงอาหาร และการเข้าแถวซื้ออาหารที่โรงอาหารในตอนพักกลางวันค่ะ
ตามกันด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเข้าช่วงสอบแล้วก็พี่ขอให้น้องๆทุกคนทำข้อสอบกันได้ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเส้นวินัยด้านล่างที่เวลาเติม
คิดยังไงกับเส้นวินัยตรงจุดเติมบัตร
ก็ดีครับ มันสวยงามดีครับ แล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าเส้นวินัยที่น้องเห็นตอนเข้าแถวเติมบัตรอะมันมีผลดียังไงกับน้องบ้าง
ก็มีผลดีกับตัวเราอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นระเบียบมากขึ้น แล้วก็ไม่มีการแซงคิว
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้ะ
วันนี้กลุ่มของพวกหนูจะมาถามความคิดเห็นนะคะ เรื่องของที่เติมบัตรค่ะ เส้นวินัย อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงมั่งคะ
การเติมเงินในลักษณะแบบนี้ครูว่า มันดีกับการที่ว่าเด็กมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัย ตรงเนี้ยทุกอย่างต้องมาก่อนนะระเบียบวินัยในการเข้าแถวกันมาโรงเรียนในตอนเช้าก็ตามหรือว่าตอนกลับบ้านมีเส้นวินัยอันเนี้ยนะจะได้แบบว่า รู้จักการเข้าแถวนะแล้วดูดี ทำให้สถาบันเรา เชิดชูสถาบันได้อะนะ มีอะไรอีกไหม
ค่ะ แล้วก็ ตรงแล้วก็ตรงที่โรงอาหารค่ะเป็นเส้นวินัยอะค่ะ
ก็ดีนะก็คือการมีระเบียบวินัยตรงเนี้ยครูว่าดีมากเลยไม่มีการแซงกันเดี๋ยวเนี้ยในยุคนี้ไม่ว่าประเทศไหนนะประเทศไหนๆก็แล้วแต่มีการ เข้าตามเส้นวินัยไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารหรือว่าห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่เขาให้เกียรติทางด้านนี้มากๆเลยเพราะเดี๋ยวนี้การ แซงกันไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลการลัดคิวอะไรจะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะสิ่งนี้เป็นการปลูกฝังที่ดีนะโรงเรียนก็น่าจะทำแบบไปเรื่อยๆลักษณะแบบนี้นะไม่ใช่แบบว่ารุ่นพี่มาแซงรุ่นน้องไม่มีอีกแล้วตอนนี้คือตามเส้นวินัยใครมาก่อนคนนั้นก็ได้ก่อนนะ
ค่ะ งั้นก็ขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์กับกลุ่มหนู ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า